ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ ทุกท่านทุกผู้ทุกคน สวัสดีวันฝนตกครับ ตกอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ฝน ทั้งลมด้วยกันนะ ถ้าไปบ้านแล้วเนี่ย ถ้าไปบ้านแล้วเด้อ ถ้าระเบียงบ้านไปแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว ว่า มาอยู่ตรงระเบียงของบ้าน เลยเข้าในบ้านนี่ ว่า ตกน้ำจนเราเย็นเขาว่า เอาอยู่ข้างบ้านตัวน้ำไหลแล้ว เป็นฝนเลย โอเคนะ งานนี้มาเซเว่นแล้วล่ะ วัน เขาได้เฮียค้ำให้เลยมาเลยบ่ ข่าวป้าลงหน้า เดี๋ยวบอกหน้าบ่ เนี่ยบ่ หน้าข่าวป้าเลย พี่น้องเอ้ย น้ำมันไหลไปขาวๆ เลย ต้นไม้ใบหญ้า น้ำไหลทางบนบ้านก่อน เกี่ยว น้ำไหลโจ๊กโจ๊กโจ๊กเลย ต้นไม้เต้นลมบ่มี ลม บ่มีฝน ฝนตก เดี๋ยวตกแฮงนะพี่น้อง ตกแฮง ตกแฮง ต้นถนนคอนกรีตหน้าบ้านเลยครับ ตอนนั้นน้ำไหลใส่ขาด้วยนะ ไหลน้ำโจ๊กโจ๊กเลย เป็นหน้าบ้าน ข้างล่าง ของขยับกัน มันก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย ถ่ายให้เบิ่ง พี่น้อง พี่น้อง อะไร มื้อนี้ทำงานมาเบิดมื้อบ่ได้โพสต์หยังเลย มื้อนี้ก็เที่ยวโพสต์ ตัวนี้โพสต์ลง ดันๆ เลยนะครับ ปังๆ เด้อ โพสต์เลยเด้อ โพสต์ฝนมาแล้ว ตกแฮงคักพี่น้องเอ้ย น้ำไหลแล้วหน้าบ้านตัวเดียวนี้ เอาแต่ว่าข่าวจะมาเดี๋ยวเนี่ย ผมใช้จุดแค่นี้นะ บ่จบดอก บ่จบดอก เพิ่งจะเริ่ม มา ข่าวนั้นมาแล้ว ไหนก็ไล่มา มาหลายแล้ว ประมาณนี้ มาเนี่ย มีใครหมุกนี้บ้างครับ อยู่ระเบียงในบ้านเนี่ย ผมก็ไปไกลไป ถ่ายอยู่ในบ้านนี่แหละ ฝนตกแล้วลุกขึ้นบ้าน วิ่งขึ้นบ้านแล้ว จะประมาณนี้ เดี๋ยวต้องแกนนะแกนนี้ เสียงโมบายกองแรงกองแรงเลย ประมาณนี้ครับผม มาแล้วคน ครับผม นี่มาแล้วนี่ นี่ว่าผมบอกให้ตก เบิ่งหลังคาก่อนเลย เบิ่งหลังคา ต้นเขาเริ่มแล้วนี่ เริ่มแห้งแล้ว เริ่มมาทีนี้ ในบ้านได้ทีนี้ เริ่มขาวมาเลยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้แค่น้ำจิ้มนะ อันนี้เอาแท้นะ อันนี้นะ เดี๋ยวลงไปในบ้านเด้อ เห็นเด้อ ไปเมื่อกี้กันเด้อ เป็นต้นพร้าว วะ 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 กู้มาเลย วะ วะ เขาจะถึงอยู่บ่ได้ละ เขาจะเข้าบ้านก่อน ซาดอย่างละคนนะ ครับผม EP นี้ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ จะอัปเดตไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ มาแล้ว ลมแฮงแล้ว นี่ลงก่อน ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวตามก่อน สวัสดีครับ